แกะจุ่ม Pop Mart นี่คือ Box Set Exclusive จาก vivo V60 ที่เป็นคอลเลกชันของน้อง zsiga เขาก็มาในโอ้โหกล่องที่ แข็งแรงอะเนี่ยทุกคน และแน่นอนว่าบล็อกนี้ก็คือไม่มีขายทั่วไปนะจ๊ะ เป็นของ Exclusive จริงๆ เป็นคนที่ไม่เคยเล่น Art Toy มาก่อน นี่ก็จะเป็นครั้งแรกเหมือนกันที่เราจะได้แกะจุ่ม ลุ้นเหมือนกันว่าเราจะมีดวงได้ Secret กับเขาไหม แต่ภาพรวมปกติชีวิตดิฉันก็ไม่เคยมีดวงกับอะไรทั้งสิ้น
เคยถูกหวยแค่ 2,000 บาทแค่นั้นแล้วก็ไม่เคยมีดวงกับอะไรอีก
ฉะนั้น <laughs> เราจะมา แกะกันเลยแล้วกันเขาจะไม่มีให้เปิดตรงๆเนาะ เราก็จะต้องค่อยๆดึงออกมา เนี่ยทุกคนดู กล่องก็คือแข็งแกร่งใช้ได้นะคะ เอานี้ขึ้นดีกว่าสีด้านนี้สวยกว่า ชอบสีม่วง น่ารักอ่ะอ๋อ กล่องนี้เนี่ยสามารถเอาไปประกอบร่างเป็น stage ให้กับน้องๆของเราได้ด้วย Step into Wonder World อุ้ย น่ารักอ่ะ ธีมของเขาก็คือสาวน้อยผู้ท่องโลกกว้าง ก็จะออกไปผจญภัยกับ everything สิ่งต่างๆวิลุ้นเหมือนกันเนี่ยว่าจะได้อะไร โอเค ขอแยกชิ้นส่วนให้ครบก่อน เพราะน่าจะสำคัญ ว้าว อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ อันนี้เป็นสายว้าวแม่ อันนี้จะเป็นสายคล้องโทรศัพท์งั้นอันนี้ก็เป็นเคส Exclusive Acrylic Figure ว่ะพวกเธออู้ เซอร์ไพรส์มาก มีไม่จบสิ้น Exclusive Phone Case ว่ะเธอ with decorative charms ด้วยนะ อันนี้น่าจะเป็นกระเป๋าใส่มือถือ นี่คือสเตอร์กิ๊กนะคะ หรือภาษาไทยเรียกว่าสติกเกอร์ โอเค ทีนี้เราจะมาต่อ stage ให้น้องกันดีกว่า
A few moments later.
ขอตัวช่วยค่ะ <laughs> ช่วยด้วย
ไหน
นี่
ตอนเราแกะเราก็ไม่ได้ดูซะด้วยว่าอันไหนหน้าหลัง
คู่มือมันอยู่ข้างในไงเราไม่เห็นด้วยละ
นั่นสินะคู่มือมันอยู่ข้างในเราจะรู้ได้ไงตอนแรก
อ๋อ นี่เขาให้พับจากตรงนู้น หนูใส่ผิดด้าน
อันหนึ่งอันนี้อยู่ล่างสุดอันนี้ล่างสุดน่าจะผิดหมดละ
A few moments later.
และนี่ก็คือ stage ของน้องนะคะ สวย โอ้โห ดูเขาออกแบบมาอย่างดีเลยทุกคน ข้างหน้าก็คือเป็นชื่อกับโลโก้ใช่ไหม ข้างหลังก็มีนี่นะจ๊ะ copyright ใดๆ
เขียนว่า not for sale ข้างหลัง
หรอ มี not for sale ด้วย ว้าว Exclusive ต่อมาเราจะมาแกะ จุ่มจุ่ม โหชอบความ detail ความลูกเล่นของเขาที่ทำให้เหมือนแบบ เป็นภาพระบายสีไม้อะคือถ้าเป็นแค่สีกราฟิกอะมันก็จะแบบอีกอารมณ์หนึ่งเนาะแต่พอเป็นสีที่มันดูเป็นลายเส้นสีไม้อะ มันมีความรู้สึกนิทาน มีความรู้สึก
อบอุ่นมีความรู้สึกฟุ้งฟิ้งมีความรู้สึกผู้หญิงมีความรู้สึกบอบบางอ่อนเยาว์น่ารัก
เฮ้ยรายละเอียดด้าน art เขาดีมากเฮ้ยพวกเธอดูกล่องน่ารักมากอะอย่างฝั่งนี้เนี่ยก็จะเป็น detail แบบน้องหมาใช่ไหมก้อนเมฆแล้วก็มีเงาคือเห็นแล้วมันอบอุ่นหัวใจอะคือเป็นคนชอบรูปแบบนี้มากคือพลอยเป็นคนชอบอ่านหนังสือนิทานเด็ก แล้วแบบ เนี่ยพอเราได้เห็นภาพแบบนี้ดูดิ อุ้ย อะไรอะน่ารักอะน้องคือทหารจิ๋วเหรอหรืออะไร Take it slow อ๋อเป็น feel แบบ slow life นะจ๊ะ โอเคในคอลเลคชันนี้ก็คือจะมีทั้งหมด 12 ตัวถูกไหม อันนี้ขอถามพี่แบกหน่อยว่าหลักการจุ่มเนี่ยคือยังไง คือเราอาจจะไม่ได้ทั้งหมดนี้ถูกไหม
เขาก็ให้แค่ตัวเดียวไม่ใช่เหรอมันไม่รู้ในกล่องเขามีกี่ตัว
เหมือนเขาจะให้ทั้งเซตนะ
มันก็คือสุ่มๆไง
อ๋อ แปลว่ามีโอกาสที่จะจุ่มซ้ำถูกปะ อันนี้ไม่รู้
ใช่ ใช่ก็คือหนึ่งกลุ่มก็คือหนึ่งกล่องก็คือ random อ่ะ
อ๋อ เฮ้ย น่ารักว่ะ น่ารักจริงๆนะเนี่ย เอาจริงๆนะ คอลเลคชันตรงเนี้ย หนูเห็นแล้วหนูรู้สึกว่าอยากให้มันเป็นไพ่ oracle มากๆเลยอะคอลเลคชันนี้ก็คือเขาจะมี secret ตัวหนึ่งเป็นน้องทันตะวันใช่ไหม
ใช่
โอเคทีนี้
ช่วยแกะไหมกล่องจะได้ไม่พัง
อ่ะ ช่วยแกะดีกว่า
มาขอคัตเตอร์หน่อย
ของเรามันบุบได้ไงอะ
ว้าวให้มันเป็นอย่างนี้เหรอ
ก็บอกแล้ว
นึกว่าให้มาตัวเดียว
ว่าเขาให้มาเยอะ วิธีเอาออกมาคือยังไงดี
ก็ยก
ต้องเทออกมาเลยปะ
ไม่ก็ทีละกล่องแกะ unbox ทีละกล่องก็ได้
อุ๊ย หยิบไม่ขึ้น
ช่วยไหม
<laughs> ช่วยหน่อย หยิบไม่ขึ้นจริง
มา
โอ้ แกะสะใจแน่ อุ๊ย <laughs> เราจะได้ secret ไหมวะ ความรู้สึกเหมือนเลยรู้ป่ะ เหมือนตอนลุ้นหวยอะเราหวังว่าวันนั้นจะวันของเราอะไรเงี้ย
เอาอย่างเงี้ยเอาไปเธอชนะเวลา
เฮ้ย แม่แม่แม่ เออดี เราก็ทำร้านตั้งโชว์ชื่อป๊อปมูน <laughs> เดี๋ยวเริ่มแกะเลยละกัน
ให้ช่วยแกะตัวกล่องเปิดกล่องไหมกล่องจะได้ไม่ขาด
ก็ดีก็ดีพี่ช่วยหนูแกะกล่องแล้วกัน
อ่า
เราตัดสินใจแล้วว่าเราจะเลือกแกะทางก้นนะคะ ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะ flip ขึ้นมาก่อน
Feedback จากคนแกะบอกว่ากาวเหนียวมากเหมือนกันคนแกะอย่างดีเลย
โห เขาเข้ารหัสไว้ดีมากอะนี่ขนาดแกะจากทางก้นนะเนี่ย
A few moments later.
เย้ เปิดครบละ หมายถึงว่าเปิดก้น ไล่ทีละตัวเลยดีกว่า นี่จะเป็นการแกะจุ่ม Pop Mart ครั้งแรกในชีวิตเลยนะ ไม่เคยเล่นจุ่มใดๆกับเขาทั้งสิ้น ปึ๊บ พอออกมาเป็น เว้ย
มันคือ prop ไม่รู้อะไร
เยอะเลยอะการ์ดพวกเธอ เป็นการ์ด มีด้านหน้าด้านหลัง อ๋อ เข้าใจแล้ว การ์ดเนี้ยคือจะบอก story ของน้อง แปลว่าเนี่ยคือตัวที่เราได้ โอเค
เอาละ
แปลว่าถ้าเห็นการ์ดก่อนก็รู้ว่าข้างในเป็นอะไรแล้วมันจะลุ้นได้ไง
ใช่ ไม่สวย
อุ้ยอุ้ยน่ารักว่ะอุ้ย
แบบว่ากลัวกลัวเลยติดจริงๆเริ่มเห็นแววแล้วทำไมเขาชอบกัน
อุ้ย หัวใจแม่เหล็ก
อ๋อ
เฮ้ยเจ๋งว่ะอุ้ยน่ารักอ่ะ
ไม่สวยนะ
เอ้ยหายไปไหนวะ อุ้ยน่ารักอ่ะ
น่ารักอ่ะ
เข้าใจแล้วทำไมเขาบอกว่า zsiga คือตัวเหมือน popular มากของ popmart
งั้นหนูจะต้องไม่เห็นการ์ด โอ้ย ลองดูสิ หัวเข่าน้องมีเพื่อนด้วยอ่ะน้องมีเพื่อนเป็นหัวเข่าด้วย
ถ้าจำไม่ผิดตรงนั้นคือหมา
เอาเหรอไม่ใช่หัวเข่าเหรอ
ถ้าเท่าที่ฟังมานะเหมือนว่าตรงนั้นเนี่ยจะเป็นหมา
อุ๊ยอุ๊ยมีคูมาอยู่ข้างบนด้วย รายละเอียดดีอ่ะเขาเรียกไงคือมันไม่ใช่ figure ถูกๆที่ลงสีเปิดๆอะแต่คือการเก็บ detail เขาแบบ ละเอียดมาก
ขอจับเลยสิวัสดุมันเป็นอะไรอะคือแค่อยากรู้ว่าถ้าเกิดตกจะแตกหรือเปล่า
ลองโยนสักตัวไหม
อย่าลองเลย
เอ๊ ตะดึงตะดึง นี่คือ story ของน้องเป็นแบบนี้ค่ะ โอเค get feel และคอลเลคชันนี้มันคือความ slow life ในทุ่งหญ้า
เฮ้ยสวยอะไรไม่รู้อะสวย
อุ๊ย อ้าว น้องหน้าปกไง น้องหน้าปก น้องหน้าปก โถ มีนางฟ้าเกาะด้วยน่ารักจัง โถ โบคุณเขามีแบบว่ามีพลาสติกหุ้มมา คือน้องมีเท้าเป็นหมาใช่ปะยังไม่ secret เลยอะแกะมา3ตัวเลยขะอุ๊ย อุ๊ย ต้นคริสต์มาส น้องมีแคมป์ไฟบนตัวด้วยทุกคน อ๋อ ตัวนี้น้องไม่มีของแต่ง ไม่มีจริงๆใช่ไหมไม่ได้กระเด็นไปเมื่อกี้นะ
ไม่น่ามีไม่น่ามี
อ่ะ ลูกสาวอยู่ตรงนี้ อุ๊ยน่ารักจังเลยอ่ะ อันนี้แบบน้องเลี้ยงสุรเป็ด โอเค อันนี้ของเขามันจะมากับป้ายว้าการ์ดหลุดออกมาแต่ว่าโชคยังเข้าข้างการ์ดมันคว่ำ อุ๊ย น้องอะไรอ่ะ โห มีกันกระแทก มีอะไร ตัวนี้ไม่มีของแต่ง อุ๊ย อุ๊ย น่ารักจัง อ๋อ อันนี้น้องคนที่อยู่บนกล่อง หน้าตาละเอียดมากเลยอ่ะ ทำมาดีมาก อันนี้เหมือนน้อง built-in ของแต่งมาเลย ก็คือจะไม่มีของแต่ง ไอ้แกะมาเกินครึ่งแล้วอ่ะ ยังไม่ได้ secret กับเขาเลยอ่ะ ตื่นเต้นตื่นเต้น อะไรอะไร อุ๊ย <laughs> มอส
อ๋อตัวเป็นมอสเออเออเออ
อุ๊ย น่ารักว่ะ โถ น้องชื่อ Playful Sprite น่ารักจัง เหมือนเป็น feel แบบพูดน้อยผู้ร่าเริงอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ ไอพูดน้อยผู้ร่าเริงคือไอพวกนี้ ไอพวกตัวบนบนนี้
ถึงเขาบอกตัวเนี้ย texture มันจะเหมือนมอสจริงๆหรือเปล่า
มันกำมะหยี่ มันนุ่ม มันแบบ วางไหนดี อ่ะ วันนี้ละกัน นี่
ยังไม่ซ้ำยังไม่ซ้
ถือว่ายังดีนะ อุ๊ย อุ๊ย น่ารักอ่ะ ห่างยวง Lying in the clouds นี่ โอ้โห อันนี้เขามาในธีมแบบ nice 3 ตัวสุดท้ายละ เจอ spoil Building Sand Castle อุ๊ย น้องตัวนี้น่าจะน่ารักมากแน่เลยอะน้องเป็นเขาเรียกว่าไงอะปราสาททราย โอ้ สีสวยมาก สีสวยมาก Oh my god Oh my god สีสวยมาก โอ้ ดูข้างหลัง ความเนียนความใด โอ้ อันนี้ชื่อน้องอะไรเนี่ย น้องชื่อ Protecting the Water Meaning มันดีมากเลยอะน้องเขาปกป้องน้ำแอ่งสุดท้ายที่อยู่ท่ามกลางทะเลทราย
อื ม
บอกแล้วว่ามันควรเป็นไพ่ oracle อันสุดท้ายลุ้น 3 2 1 โอ้เหมือนน้องกำลังแบบ walking อ่ะ แล้วก็จะมีไอหมาสี่ตัวที่มันอยู่ข้างกล่องอ่ะแน่อ้ายน่ารัก โอ้ มีของแต่งด้วย น้องมีพื้น อันนี้ก็คือน้องคนนี้กับการ์ดของเขา ถึงจะไม่ได้secret แต่น่ารักทั้งหมด ตาดา เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ใช่ไหม Exclusive Acrylic Figure โอเค มันคืออะคริลิกตกแต่ง มันคืออะคริลิกตกแต่งที่เป็นคอลเลกชัน เอ้า ของเราหัก โถ แล้วหักตัวไอ้นี่ด้วย หักตัวหลักด้วย แต่งซิไหนดูซิเอาตรงไหนไว้ไหนดีนะ
A few moments later.
ตาดา เรียบร้อย ทีนี้เรามาดูอย่างอื่นกันต่อดีกว่า เพราะว่าเขามีเคส มีสายห้อยโทรศัพท์ แล้วก็มีกระเป๋า นี่คือสายคล้องของเขา ดูสิ โอ้ น่ารักเชียร์โหไปคล้องแบบคล้องจริงๆอะสามารถใช้ได้ทั้งคล้องคอและคล้องมือใช่ไหม เอ๊ะ เหมือนน่ะอย่างนี้ทรงนี้น่าจะได้แค่มืออย่างเดียว กระเป๋า เป็นคนชอบกระเป๋ามาก อือหือกระเป๋าก็คืออย่างน่ารักอะทุกคน อ๋อ เป็นกระเป๋าสายคล้องยาว เข้ากับสีเสื้อหนูพอดีเลยอุ้ยน่ารักอะ
เหมาะกับผู้หญิงดีนะ เอาไว้เวลาคล้องแบบใส่มือถือ
และอันนี้อันสุดท้ายอ้ายอันนี้เก๋มาก โห detail คือแบบเหมือนเขาให้เราย้ายนู่นนี่นั่น หนูแกะออกไม่เป็นหนูกลัวมันพังใช่ไหมเถอะ เรามาประกอบเครื่องกันดีกว่า โห โอ้ยเซตนี้เขาเก๋ว่ะว้ายดูสิชาดา เรียบร้อย ทีนี้ก็จะแบบเก๋ ฮัลโหลค่ะ <laughs> เฮ้ยสวย เนี่ยดูสิ โดยรวมเป็นเซตที่แบบน่ารักมาก แล้วก็สำหรับใครที่ไม่อยากได้กระเป๋าสายยาวก็รูด เอาเป็นว่ามันปรับสั้นยาวเท่าไหร่ก็ได้ตราบใดที่ความยาวเชือกมันไปถึง สวยสะพายข้างก็ได้ สะพายคล้องแบบนี้ก็ได้ อ่ะ ลืมให้ดูอย่างสุดท้าย นี่สติกเกอร์ของเขา เอาไว้ติดอะไรดีนะ ยังนึกไม่ออก โดยรวมก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนสำหรับใครที่อยากได้บ้างเนี่ย บอกได้เลยว่าไม่มีขายนะคะ ถ้าใครอยากได้สามารถเข้าไปร่วมกิจกรรมได้ที่หน้าเพจของ vivo เท่านั้น ใช่ปะ และถ้าใครอยากดูรีวิวเครื่องนี้นะคะ vivo V60 อย่าลืมกดติดตามช่องเราไว้นะคะ เพราะว่าเราจะมีรีวิวรุ่นนี้อย่างแน่นอน ถ้าใครอยากให้เรารีวิวตรงไหนเป็นพิเศษ อยากรู้เรื่องกล้อง อยากรู้เวลาเล่นเกมโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ก็สามารถคอมเมนต์บอกเอาไว้ได้นะคะ ว่าอยากจะดูตรงไหนกัน แต่ถ้าไม่คอมเมนต์เราก็จะทำตามที่เราอยากจะทำนะคะ <laughs> สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน ขอบคุณที่รับชมนะคะ เราเจอกันค่ะ บ๊ายบาย